เราคงแต่งงานกัน ไม่ได้
ไม่ได้
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
แต่ ณถินคะ เทียนกำลังตั้งท้องค่ะ
ไม่ได้นะเทียน เราจะมีลูกด้วยกันไม่คุณไม่เข้าใจหรือไง
คุณจะให้เทียนทำยังไงล่ะคะ
เอาออกซะ
คุณเทียนจะไปเลยเหรอคะ ไม่คอยคุณวันก่อนเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คุณวันของเพนน่ะ งานเขาก็ยุ่งมากพออยู่แล้ว เดี๋ยวฉันไปแท็กซี่เอง ไปช้าเดี๋ยวหมอปัตตภีจะกลับซะก่อน ฮัลโหล
ตุ๊กตาของก้อยหรือคะแม่
ค่ะแม่ซื้อมาฝากไงคะ ลูกจะได้นอนกอดน้องตุ๊กตาไง
แต่ก็อยากนอนกอดคุณแม่มากกว่าตุ๊กตา
แต่ว่าลูกต้องอยู่กับคุณหมอนะลูกนะ คุณหมอจะมีเครื่องที่ทำให้ลูกรู้สึกสบายรู้ไหม
ก้อยคิดถึงคุณแม่มากจริงๆงั้นใช่ไหม บางทีถ้าเราเตรียมการดีๆ ผมว่ายายก้อยก็อาจจะกลับบ้านได้
นี่แสดงว่ายายก้อยจะหายใช่ไหมคะ
อาการของแกนะ อย่างดีที่สุดก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าดูแลกันให้ดีๆยายก้อยก็อาจจะกลับไปนอนบ้านได้ แล้วผมจะนัดให้มาตรวจอยู่เสมอๆ แต่ว่าถ้าเป็นอะไรมากๆก็กลับมานอนโรงพยาบาลใหม่ แต่ถ้ามันฉุกเฉิน ก็โทรมาเราจะให้คนไปรับผมจะสั่งเอาไว้ให้
นี่แสดงว่า ยายก้อยจะไม่มีวันหาย แต่ฉันอยากให้แกหายนะคะคุณหมอ ดิฉันอยากให้แกเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แกพอจะมีหวังบ้างไหมคะ
มันก็พอมีทาง เพราะว่าทางเมืองนอกเองตอนนี้ก็มีตัวยาแต่อยู่ในขั้นเริ่มต้น แต่ราคามันสูงมาก
จะหาอะไรคะ จะหามาได้ไหมคะคุณหมอ
ผมจะลองติดต่อถามไป เพราะว่างานนี้อาจารย์ผมมีส่วนร่วมด้วย บางทีถ้าเราส่งคนไข้ไปที่อเมริกามันก็